รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สยามอดีตวันนี้จะพาท่านไปรู้จักกับเรื่องราวความเป็นมาของตู้พระธรรมกันนะครับ ตู้พระธรรมคืออะไร ตู้พระธรรมคือตู้ไทยโบราณที่มีลักษณะพิเศษเป็นแบบฉบับของไทยโดยเฉพาะ เป็นตู้ไม้ ส่วนใหญ่ตกแต่งด้วยลายรดน้ำ ซึ่งเขียนเป็นลวดลายแบบต่างๆ ลงรักปิดทองตลอดทั้งตู้ จึงทำให้มีผู้นิยมเรียกตามชนิดของสี หรือตามวิธีการเขียนลวดลายว่า ตู้ลายทองบ้าง ตู้ลายรดน้ำบ้าง โดยทั่วไปใช้เป็นตู้เก็บคัมภีร์ใบลาน และหนังสือที่เกี่ยวกับพระธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่โบราณกาล เรียกว่าตู้พระธรรม ตามสิ่งที่เก็บอยู่ในตู้ แม้ว่าต่อมาจะใช้เก็บรักษาสิ่งของอย่างอื่นที่ไม่ใช่คัมภีร์ใบลานก็ตาม แม้ปัจจุบันยังไม่ปรากฏหลักฐานว่าเราเริ่มมีตู้พระธรรมตั้งแต่เมื่อใด แต่เป็นที่ทราบกันว่าพุทธศาสนาได้เผยแผ่ตั้งหลักฐานมั่นคงในสยามมาเนิ่นนาน มีการบันทึกหลักธรรมคำสอนพุทธตำนานทางศาสนาและหนังสือพระไตรปิฎกเป็นหนังสือที่จารลงบนวัสดุต่างๆ เช่น ใบลาน หรือที่เรียกกันว่าหนังสือใบลาน หรือคัมภีร์ใบลาน หนังสือสมุดไทย สมุดข่อย มีรูปลักษณะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งมีความยาวมากกว่าความกว้าง เรียงซ้อนกัน มีสายสนองร้อยรวมเป็นผูก เรื่องหนึ่งๆอาจมีจำนวนผูกมากน้อยต่างกันตามความสั้นยาวของเรื่อง ที่แม้จะมีจำนวนผูกเท่าใดก็ตาม จะรวมเป็นหนึ่งคัมภีร์ โดยต้องมีไม้ประกับ2อันกำกับไว้หน้าหลัง มัดรวมกัน มีผ้าห่อ แล้วมัดด้วยเชือก เสียบฉลาก หรือป้ายบอกชื่อคัมภีร์ไว้หน้ามัด หนังสือทางศาสนาเหล่านี้เป็นหนังสือสำคัญที่ต้องมีการเก็บรักษาอย่างดี ปรากฏหลักฐานในศิลาจารึกสุโขทัยบางหลัก ว่าได้มีการสร้างอาคารสถานที่เก็บรักษาหนังสืออย่างน้อยน่าจะไม่ต่ำกว่าพุทธศักราช 1927 โดยมีคำว่าพระธรรมมนเทียน หอปิฎก หอพระปิฎกธรรม ซึ่งน่าจะหมายถึงอาคารที่เก็บหนังสือพระธรรม และในอาคารซึ่งใช้เป็นที่เก็บหนังสือนั้น น่าจะมีสิ่งรองรับหนังสือที่มีขนาดและรูปทรงเหมาะสมสำหรับใช้เป็นที่เก็บรักษาหนังสือหรือคัมภีร์ใบลาน ซึ่งต้องให้ออกแบบรังสรรค์มีลักษณะงดงาม ให้ความรู้สึกถึงความสำคัญ มีคุณค่าสูงยิ่ง เช่น หีบพระธรรมและตู้พระธรรม ซึ่งอาจจะสร้างขึ้นก่อน หรือสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างหนังสือก็ได้ ในจารึกปราสาทพระขัน พุทธศักราช 1734 ปรากฏคำว่าหีบจีน เป็นหลักฐานว่าช่วงเวลานั้นจีนรู้จักใช้หีบใส่วัสดุสิ่งของแล้ว ซึ่งแม้จะไม่ทราบรูปลักษณะ แต่อาจสันนิษฐานได้ว่าน่าจะใช้หีบเป็นที่ใส่หนังสือด้วย เพราะในปัจจุบันนี้เรายังพบหีบใส่คัมภีร์ใบลานที่เรียกว่าหีบพระธรรม ปรากฏอยู่ตามวัดวาอารามต่างๆ เมื่อมีการสร้างหอพระไตรปิฎกเพื่อใช้เป็นที่เก็บรักษาคัมภีร์พระไตรปิฎก คัมภีร์เหล่านั้นก็น่าจะบรรจุอยู่ในหีบพระธรรมเก็บไว้ในหอพระไตรปิฎกนั่นเอง และเมื่อพิจารณาจากรูปลักษณะของหีบทรงลูกบาศก์แล้วต่อขาลงมาสี่ข้าง ซึ่งมีลักษณะเป็นตู้ไปโดยปริยาย ซึ่งใช้เปิดปิดทางด้านหน้า จึงอาจเป็นไปได้ว่าน่าจะมีการใช้หีบพระธรรมมาก่อนการใช้ตู้พระธรรม และในสมัยต่อๆมา เมื่อมีตู้ใช้แล้ว ก็น่าจะได้มีการดัดแปลงรูปลักษณะของตู้ให้งดงาม มีองค์ประกอบศิลป์ มีการตกแต่งประดับประดาวาดลวดลายภาพจากวรรณคดีไทยบ้าง พุทธตำนานบ้าง หรือเป็นภาพสัตว์หิมพานต์ ภาพจากคติไตรภูมิบ้าง รวมทั้งมีการออกแบบรูปทรงตู้ให้งดงามต่างกัน และมีขนาดเหมาะสมกับประโยชน์ใช้สอย การใช้หีบและตู้ในหมู่คนไทยคงจะได้รับความนิยม และใช้สืบต่อกันมาจนถึงสมัยอยุธยา ซึ่งอยู่ระหว่างปลายพุทธศตวรรษที่ 19 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 24 ตลอดระยะเวลายาวนานถึง 417 ปี สันนิษฐานว่าน่าจะได้มีการดัดแปลงรูปลักษณะของตู้ตามฐานะของผู้ใช้ ให้มีประโยชน์ใช้สอยได้สะดวก และดูงดงามตามอุปนิสัยของคนไทย จนเป็นตู้พระธรรมที่มีลักษณะสวยงามตามเอกลักษณ์ไทย ตู้พระธรรมอันงามวิจิตรนี้ นอกจากเป็นมรดกธรรมวัฒนธรรมไทยแล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงฝีมือช่างศิลป์ไทย และความตั้งใจของบรรพชนที่รังสรรค์ผลงานเพื่อเป็นพุทธบูชา ตู้พระธรรมแบบที่พบมาก แสดงถึงการได้รับความนิยม คือตู้ลายรดน้ำ ซึ่งลายรดน้ำคือลวดลายหรือภาพ รวมไปถึงภาพประกอบลายต่างๆ ที่ปิดด้วยทองคำเปลวบนพื้นรัก โดยขั้นตอนการทำสุดท้าย คือการเอาน้ำรดให้ปรากฏเป็นลวดลาย จึงกล่าวได้ว่าลายรดน้ำ คือลายทองที่ล้างด้วยน้ำ เป็นงานจิตรกรรมประเภทสีเอกรงค์หรือสีเดียว สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานี จากหลักฐานในจดหมายเหตุกรุงสยามและกรุงจีน ซึ่งบรรยายถึงพ่อขุนรามคำแหง ทรงเจริญพระอักษร แต่งตั้งราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับจีน โดยการเขียนพระราชสารเป็นลายรดน้ำด้วย ปัจจุบันนี้ตู้พระธรรมได้กลายเป็นโบราณวัตถุ มรดกทางวัฒนธรรมที่เรายังสามารถชื่นชมความงามของตู้พระธรรมได้ตามพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติและวัดวาอาราม ซึ่งหลายแห่งยังคงใช้เป็นตู้เก็บรักษาพระธรรมคัมภีร์อยู่